ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ มีน้องท่านหนึ่งนะครับ inbox มาบอกนะครับ บอกว่าพี่ไม่ทำคลิปเกี่ยวกับเกมดิจิมอนบ้างเหรอ นะครับคำตอบก็คือนะครับเซิร์ฟเถื่อนที่พี่เล่นมันก็ปิดนะครับ แล้วก็เซิร์ฟไทย มันก็ไม่มีอะไรให้เล่นนะครับ วันนี้พี่ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่อง จำนวนผู้เล่นในแต่ละเซิร์ฟเวอร์จำนวนร้านขายของในแต่ละเซิร์ฟเวอร์ครับ แล้วในแต่ละ patch เนี่ยจำนวนผู้เล่นของแต่ละเซิร์ฟเวอร์เขามีปัญหาอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าเท่าที่ฟังฟังมานะครับ ก็จะเจอปัญหาสำหรับน้องที่ inbox มานะครับ จะบอกว่า เล่นทางด้านเซิร์ฟเวอร์ของ l i l i t m o n นะครับ ซึ่ง เล่นยากมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น quest ตีบอสหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ หาของอะไรพวกนี้ มันเป็นอะไรที่มันยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยว่าเราจะมาทำคลิปนะครับรีวิวไปเลยนะครับว่าเซิร์ฟไหนมีคนเล่นเยอะเซิร์ฟไหนมีคนเล่นน้อยเซิร์ฟไหนเล่นง่ายเซิร์ฟไหนเล่นยากอะไรอย่างนี้เนาะเซิร์ฟไหนมีความเหลื่อมล้ำมากกว่ากันอะไรแบบนี้นะครับ คลิปนี้นะครับทีมงานอาจจะรังเกียจพี่ก็ได้นะครับหรืออาจจะทำให้ถูกแบนก็ได้ นะครับเพราะว่าออกมาบนที่ไรนะครับทีมงานรับไม่ได้แล้วแบนทุกที โอเคเรามาดูเซิร์ฟเวอร์อันดับหนึ่งก่อนนะครับซึ่งเขาลือว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดมาเป็นเซิร์ฟแรก ของเซิร์ฟเวอร์ไทยเลยนะครับเดี๋ยวจะไปดูที่เซิร์ฟเวอร์รีเวียมอนครับ โอเคนะครับพี่ก็ได้สร้างตัวละครเอาไว้วิ่งโดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวไปดูกัน โอเคนะครับเราเข้ามาได้แล้วนะครับอันดับแรก นะครับเราจะมาดูร้านฝากขายก่อนนะครับว่า ร้านฝากขายในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีจำนวนเท่าไหร่นะครับนี่ขนาดของภาพนะครับถ้าพี่ จำไม่ผิดนะครับขนาดของภาพพี่น่าจะปรับไว้สุดแล้วนะครับโอเคนะครับ ขนาดของภาพนะครับมันเป็นสุดสุดหมดแล้วนะครับในตอนนี้เนาะเพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันนะครับถึงร้านฝากขายนะครับอันนี้เป็น Channel สองนะครับเดี๋ยวจะวิ่ง Channel สองกับ Channel หนึ่งเนาะ โอเคนะครับร้านฝากขายของที่นี่ก็จะมีตั้งแต่บนถนนนะครับไล่ ลงไปเรื่อยๆนะครับอ่าอันนี้จะแบบวิ่งเพื่อดูร้านฝากขายอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นทางด้านของเซิร์ฟเวอร์ ลิเวียมอนนะครับก็จะมีประชากรประมาณ นี้เลยนะครับก็ถือว่า เยอะเยอะเอาเรื่องอยู่นะครับก็จะมีร้านขายของนะครับเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นนะครับริวแลบยืนเรียงกันเป็นตับตรงนู้นนะครับโอเค นะครับ Channel สอง ก็จะมีร้านฝากขายนะครับประมาณเท่านี้เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปดูที่ Channel หนึ่งกันบ้างนะครับว่าจะมีร้านเยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับแต่ โดยส่วนตัวแล้วนะครับเซิร์ฟเวอร์ของ r i v i a m o n เนี่ยพี่รู้สึกว่ามีคนเล่นเยอะมากนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือทางด้านของร้านฝากขายนะครับ อันนี้คือร้านฝากขายนะครับ อย่าลืมว่า หนึ่ง ร้านก็คือ หนึ่ง ตัวละครนะครับ บางบางชุดนะครับ บางกลุ่มอาจจะเป็นตัวละครเดียวกันทั้งหมดนะครับ แต่ก็นับ นับเป็น หนึ่ง ตัวเหมือนกันหมดนะครับ ก็โอเคนะครับ ร้านฝากขายของทางด้านเจ้าเซิร์ฟเวอร์ ลิเวียมอนนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็เยอะเยอะพอสมควรเลยนะครับ โอเคนะครับ เราจะไปดูแต้มของ อารีนากันบ้างดีกว่านะครับ วิธีกำหนดนะครับ ดูว่าผู้เล่นของเซิร์ฟเวอร์ไหนเยอะสุดนะครับ ให้เราไปดูที่แต้มของ อารีนาเนาะ เพราะว่าผู้เล่นทุกคนนะครับ มันส่วนมากแล้วกันไม่เอาทุกคนเนาะ ผู้เล่นส่วนมากนะครับ จะต้องลง อารีนาแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมียันบนถนนนี้เลยนะครับ กับทางด้านของ เซิร์ฟเวอร์ลิเวียมอนนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน แต้มของ อารีนานะครับ จะบ่งชี้ได้นะครับ วิธีการดูแต้มนะครับว่าผู้เล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนเยอะที่สุดนะครับ วิธีการก็คือให้มาดูที่ฤดูกาลครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาอันดับสุดท้ายครับ ฤดูกาลอันดับสุดท้ายเนาะ ตึ๊ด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 นะครับ โอเคนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้คือ มันเต็มร้อยคนเลยอะนะครับ ฤดูกาลนี่คือเต็มหนึ่งร้อยคนไปแล้วนะ เต็มหนึ่งร้อยคนนะครับ แล้วเรามาดูเดือนบ้างนะครับ ว่าเดือนเป็นยังไงนะครับ เดือนเพิ่งรีนะ เดือนเพิ่งรีนะครับ เหลืออีกหกร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ ตอนนี้นะครับ เดือนที่เพิ่งจะรีไป น่าจะรีไปเมื่อวานแหละ ดูจากเวลาเนาะนะครับ ตอนนี้ใส่ไปแล้ว เก้าสิบสอง คน นะครับ เก้าสิบสอง คนนะ เต็มหนึ่งร้อยนะครับ ตอนนี้คือเพิ่งรีได้วันเดียว มีคนเข้าเล่นแล้ว เก้าสิบสอง คนนะครับ ส่วนอารีนารายวันนะครับ รายวันมีแล้ว แปดสิบห้า นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านเซิร์ฟเวอร์นี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเซิร์ฟเวอร์ที่สองกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ เบลเฟมอนนะครับ ส่วน เซิร์ฟเวอร์ของลิลิตมอนนี่ก็นะ พี่เคยเข้าไปครั้งแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เข้าไปสร้างตัวก็ อยู่ที่ว่ามันจะเงียบเหงาขนาดไหนนะครับ โอเค มา ดูทางด้านของเซิร์ฟเวอร์เบลเฟมอนจะมีอะไรตื่นตาตื่นใจเหมือนเซิร์ฟเวอร์ลิเวียมอนหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูที่ ไหนๆก็อยู่ channel หนึ่งนะครับ เราก็เดินเล่น channel หนึ่งเลย นะครับ channel หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เบลเฟมอนนะครับ ก็จะมี อ่า อันนี้เลยเห็นไหมนะครับ ร้านฝากขายก็จะรู้สึกว่า บางตากว่าลิเวมอนค่อนข้างมากนะครับ channel หนึ่งของลิเวมอนนี่ถึงถนนกันเลยทีเดียว นะครับ อันนี้ก็จะถือว่า ค่อนข้างบางตาไหม ก็ไม่ค่อยข้างบางตานะครับ ร้านร้านของเบลเฟมอนนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านในนะครับ สังเกตว่า โอ้โห พอๆกันเลยนะครับ พอๆกันเลยนะ นะครับฝั่งด้านโน้นก็มีนะครับ ก็ ถือว่าตัวเก่งๆก็เยอะอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ channel สองกันบ้างครับ โอเคนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ Channel สอง ของ Belphemon นะครับ ก็ ค่อนข้างหลอมแหลมนะครับ ใช้คำว่าหลอมแหลมแล้วกันนะครับ ก็คือมีคนค่อนข้างน้อยนะครับ น้อยถึงน้อยมากนะครับ ก็ ประมาณนี้ โอเคปะ เราไปดูดีกว่านะครับว่า ทางด้านของ อารีนาจะเป็นยังไงนะครับ อารีนา ฤดูกาลนะครับ จะเต็มร้อยไหมนะครับ แล้วก็อารีนาเดือนจะทะลุ เก้าสิบสอง คนนะครับ หรือมากกว่าเซิร์ฟเวอร์ของทาง ลิเวียหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะ โอเคนะครับ เรามาดูฤดูกาลก่อนเลยนะครับ เราก็เลื่อนลงมาเลย โอเคนะครับ อารีนาฤดูกาลนะครับ ก็ เต็ม นะครับ เต็มหนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับ มาดูระดับเดือนบ้างนะครับ ระดับเดือนมี หกสิบ นะครับ ของ ริเวียมอนมี เก้าสิบสอง นะครับ ก็ ต่างกันอยู่ สามสิบสอง คนนะครับ โดยประมาณ สามสิบสอง คนนะ โอเค แล้วก็อันนี้นะครับ ของทาง อันนี้ก็มีแค่ หกสิบ นะครับ อันโน้นมี แปดสิบ กว่าเมื่อกี้นะครับ ก็ต่างกันอยู่ประมาณอีก ยี่สิบ กว่าคนนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ กับเซิร์ฟเวอร์ของทางด้าน ริเวียมอน มีประชากรต่างกันประมาณ ยี่สิบ คนนะครับ ร้านฝากขายก็จะ ค่อนข้างที่จะหนาตาพอๆกันนะครับ เราไปดูเซิร์ฟเวอร์สุดท้ายกันบ้าง โอเคนะครับ ก็เข้ามาดูเซิร์ฟเวอร์สุดท้ายนะครับ เซิร์ฟเวอร์สุดท้ายนี้พี่มีตัวเก่าอยู่นะครับ นี่มันเป็นคือก็เลย ลองเอามา ทำคลิปรีวิวดูนะครับ เพราะมันเหลือเป็น ไอ ดี เดียวที่เล่นได้ในตอนนี้นะครับ อันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ Channel หนึ่งนะครับ เราจะไปหาร้านฝากขายที่ Channel หนึ่งกัน นะครับ ก็วิ่งไปเลย อาจจะเดินช้าสักหน่อยนะครับ เพราะว่า ตัวนี้มันไม่มีของอะไรเลยครับ รองทงรองเท้าไม่มีนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ค่อนข้าง ที่จะโล่ง โล่งเลยนะครับ ถ้าลองเปรียบเทียบกับทางด้านเซิร์ฟลิเวียกับเซิร์ฟเบลเฟเนาะ เซิร์ฟนี้นะครับ Channel หนึ่งยังโล่งขนาดนี้นะครับ ก็คือ Channel หนึ่งของเซิร์ฟนี้เท่ากับ Channel สองของเบลเฟ นะครับ แล้วมาดู Channel สองของเซิร์ฟนี้บ้างนะครับ ดูว่าจะเหลือเท่าไหร่เนาะ คำตอบก็คือ <laughs> ไม่มีนะครับ Channel สองของเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่มีนะครับ ไม่มีร้านฝากขาย ไม่มีอะไรเลยนะครับ สรุป ของรีเวีย อ่า ของ อ่า ของลิลิตมอนนะครับ มีร้านฝากขายอยู่ทั้งหมด สาม ล้านนะครับ สาม ล้านนะ สาม ไอ ดี สาม ล้านนะครับ ผู้เล่นมี สาม คนแน่ๆ นะครับ โอเคไป เราไปดู arena กันบ้างนะครับว่า arena ของเซิร์ฟเวอร์นี้จะแตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์อื่นมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ เริ่มจากที่ฤดูกาลนะครับ มาดูว่า ฤดูกาลนะครับของเซิร์ฟเวอร์นี้จะมีสักกี่คนกันนะ ก็ ฤดูกาลนะครับ ฤดูกาลของทางเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ มี สี่สิบ สี่สิบเอ็ด คนนะครับ น้อยกว่าเซิร์ฟเวอร์อื่น ห้าสิบเก้า คนแน่ๆ แต่ฤดูกาลนะครับ มันจะ มีแต้มแค่ หนึ่งร้อย คนเข้าใจใช่ไหม คือ หนึ่งร้อย คนครับ คนที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ขึ้นไปมันจะไม่ขึ้นใน อารีนา สรุปก็คือเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ มีผู้เล่นทั้งหมด ทั้งหมดเลยนะ สี่สิบเอ็ด คนนะครับ ที่ใส่เหรียญ อารีนานะ ไอหนึ่งเหรียญสองเหรียญนี้ก็นับนะครับ อาจจะเป็นตัวฟาร์มของใครสักคนนะครับ แต่นับด้วย นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คนนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะ มาดูรายเดือนกันบ้างนะครับ รายเดือนที่เพิ่งรีไปเลยหมาดๆนะครับ ของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ผู้เล่นที่เล่นประจำอยู่นะครับ อันนี้ก็คือสามารถบ่งบอกถึงผู้เล่นประจำได้นะครับ ก็มีอยู่ที่ สิบห้า คน น้อยไหม น้อยนะ ผู้เล่นส่วนใหญ่จะอยู่ที่ริเวมอนนะครับ แล้วก็รองลงมาก็เป็นเบลเฟนะครับ มาดู รายสัปดาห์กันบ้างนะครับ รายสัปดาห์นี้คือเพิ่งเริ่มลงกันเมื่อคืน นะครับ น่าจะลงกันเมื่อคืนแหละ เพราะว่าดูจากเวลาเพิ่งรีนะครับ ก็มีอยู่ สิบสี่ คนนะครับ เฉลี่ยนะครับ เซิร์ฟเวอร์ของทางด้าน ลิลิตมอนนะครับ มีผู้เล่นเฉลี่ยที่เล่นกันต่อวัน นะครับ ประมาณ สิบห้า คน นะครับ ประมาณ สิบห้า คน ก็มาถึงจุดนี้นะครับ มาถึงจุดนี้ก็อยากจะให้น้องๆนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ช่วย แชร์ออกไปนะครับ แล้วก็ พี่มองว่าการเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่คนน้อยเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันสนุกนะ แต่ถ้าเรามามองดูทางด้านนะครับ ของการที่แบบว่าเราจะฟาร์มของยังไง หาของยังไง คือพึ่งตัวเก่งๆนะครับ ถ้าจะพึ่งตัวเก่งๆก็คือ โอ้ค่อนข้างยากอะเอาจริงๆนะครับ เรามาดูกันว่าผู้เล่นที่เล่นเก่งๆของเซิร์ฟเวอร์เนี้ย มันมีใครกันบ้างนะครับ วิธีการดูผู้เล่นเก่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ให้เราดูอะไร ให้เราดูจากจำนวนเหรียญ อารีนานะครับ ของเดือนที่ผ่านมานะครับ ผู้ที่มีเหรียญ อารีนาเยอะนะครับ ก็คือผู้เล่นที่เก่ง นะครับ ก็เราจะวัดกันที่ประมาณ ยี่สิบ อันดับแรกนะครับ ได้ไหมเนี่ย วัด ยี่สิบ อันดับแรกได้ไหม ไม่ได้อะนะครับ เราต้องวัดกันที่ สิบ อันดับแรกแล้วกัน นะครับ ผู้เล่นที่มี เหรียญอารีนาเกินแสนขึ้นไป อ่า ย้ำว่าเกินแสนขึ้นไปนะ คือผู้เล่นที่เล่นเก่ง นะครับ คือไอ้ที่ แปดหมื่น เจ็ดหมื่น เก้าหมื่น เนี่ย เราถือว่าเป็นผู้เล่นที่แบบมีคุณภาพระดับหนึ่ง แต่ผู้เล่นที่มีเหรียญเกินแสนขึ้นไปเนี่ย พวกนี้คือผู้เล่นที่เก่ง โอเค เราจะมาดูกันทีละเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้เราจะเริ่มจาก ลิลิตมอนก่อน ผู้เล่นที่เกินแสนของลิลิตมอนนะครับมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คนนะครับ ผู้เล่นที่เก่งของเซิร์ฟเวอร์ลิลิตมอนมี หก คน นะครับโอเคไปเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูของทางด้านเซิร์ฟเบลเฟกันบ้าง ว่าผู้เล่นที่เก่งของเบลเฟเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนนะครับ นับเฉพาะเหรียญที่เกินแสนนะครับนับเฉพาะคนที่ใส่แต้มเหรียญเกินแสนนะ โอเคนะครับนี่คือเบลเฟเข้าไปดูเลย โอเคครับเราก็เข้ามาที่ อารีนาครับ อารีนารายเดือน จัดอันดับของเดือนที่แล้วนะครับ ก็ผู้เล่นที่เก่งนะครับของเบลเฟก็จะมี เอาที่เกินแสนเนาะ หนึ่งแสนขึ้นไปนะครับผู้เล่นที่เก่งของเบลเฟนะครับก็จะมีอยู่ที่สิบเก้าคนนะครับผู้ที่มี แต้มอารีนาเกินแสนนะครับสิบเก้าคนนะครับซึ่งจริงๆไอ้สิบเก้าคนเนี่ยไอ้คนที่สิบเก้ายังเก่งเท่าที่หนึ่งเท่าที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ลิลิตมอนเลย นะครับ โอเคเรามาดูกันต่อไปนะครับผู้ที่ เก่ง ของเซิร์ฟ ลิเวียมอนมาดูว่าลิเวียมอนจะมีกี่คน โอเคนะครับ มาดูกันเลยนะครับเหรียญ รายเดือนนะครับที่เกินแสนนะครับ เนี่ยผู้เล่นที่เก่งนะครับผู้เล่นที่เก่งของเซิร์ฟเวอร์ ลิเวียมอนย้ำว่าเป็นผู้เล่นที่เก่งนะครับคือการที่จะมีเหรียญ arena หนึ่งแสนเหรียญได้เนี่ยคือคุณจะต้อง ขั้นต่ำเลยคุณจะต้องจบ arena ระดับธรรมดานะครับระดับทั่วไปอ่ะวันละสามรอบนะครับขั้นต่ำนะ คุณถึงจะมีเหรียญเป็นแสนได้นะครับเซิร์ฟเวอร์นี้มีคนที่ทำได้อยู่ก็คือ ยี่สิบเก้า คน นะครับก็ประมาณนี้ประมาณนี้ยี่สิบเก้าคน นะครับพี่เชื่อว่าจบอันดับเดือนเนี่ยน่าจะมีอ่าใช่จริงๆด้วยนะครับเก้าสิบเก้าคน นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจำนวนผู้เล่นที่ ต่างกันในแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับส่วนน้องๆที่ กำลังมองหาเซิร์ฟเวอร์ที่จะเล่นนะครับก็ลองเลือกดูนะครับว่าจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนเนาะแต่โดยส่วนตัวของพี่เองนะครับพี่อยากจะแนะนำเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ เน้นสังคมมากกว่านะครับเราไม่ต้องเน้นผู้เล่นเยอะนะครับแต่การเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่มีผู้เล่นเยอะเนี่ย มันจะทำให้เราหาของง่ายนะครับซื้อของง่ายอะไรง่ายนะครับแต่การเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่ มีผู้เล่นน้อยนะครับมันจะหาของลำบากแล้วก็เล่นยากนั่นเองนะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่คนน้อยใช้ความสามารถเยอะเซิร์ฟเวอร์ที่คนเยอะใช้เงินเยอะในการที่จะสร้างตัวให้เก่ง นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่า จะชอบแบบไหนนะครับเพราะสำหรับของริเวียมอนก็จะเห็นว่า ร้านฝากขายอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็จำนวนผู้เล่นเก่งๆในเซิร์ฟเวอร์ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดโดยส่วนตัวแล้วพี่ว่าอยากจะให้ ทีมงานนะครับทำการแบบว่ากระจายตัวผู้เล่นนะครับจากทางด้านเซิร์ฟเวอร์ของลิเวียหรือเบลเฟนะครับกระจายผู้เล่นเหล่านั้นนะครับบางส่วนนะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะ คือไม่ใช่ทั้งหมดแล้วก็ไม่ใช่ผู้เล่น เก่งๆอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับให้กระจายตัวผู้เล่นนะครับบางส่วนเข้าลง ลงไปเล่นทางด้านของ ลิลิตมอนบ้างนะครับเพื่อที่มันจะได้เกิดความ balance ของทางตัวเกมนะครับแต่ตอนนี้ก็คืออย่างที่เห็นในคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าอยากจะ คิดแบบเดียวกับพี่นะครับหรือใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์ใต้ description ของคลิปนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับพี่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับส่วน ทางด้านแบบว่าจะทำคลิปอะไรเกี่ยวกับแบบนี้อีกไหมนะครับก็ต้องรอทีมงานว่าเขาจะได้เห็นคลิปที่พี่มาบ่นคลิปนี้หรือเปล่านะครับถ้าเขาเห็นแล้วเขาแบบเลือกกิจกรรมที่มันมี ผู้เล่นย้ายไปทางเซิร์ฟเวอร์นู้นเซิร์ฟเวอร์นี้เซิร์ฟเวอร์นั้นอะไรอย่างนี้นะครับพี่ก็อาจจะแบบว่า กลับมาเล่นก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีน้องอยู่คนคนนี้นะครับคนที่ inbox มาเขาบอกว่าถ้าพี่มาผมสร้างตัวไว้ให้พี่แล้วเวลไว้ให้แล้วด้วยพี่เอาตัวผมมาเล่นต่อได้แต่ว่ามันไม่มีของ อะไรอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับในเรื่องนั้นเนาะ ก็สำหรับน้องๆที่ <coughs> เข้ามารับชมนะครับในคลิปนี้พี่ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ยังติดตามกันอยู่นะครับที่ยังเข้ามารับฟังกันอยู่เนาะ วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ